จ็ดร้อยแปดสิบหก การต่อสู้ในทะเลสาบ ภายในถ้ำที่เงียบสงบมีหมอกปกคลุมพื้นที่ หลัวเฟิงนั่งไขว่ห้างจิตสำนึกของเขาเชื่อมโยงกับจักรวาลเสมือนจริงแล้ว และเขากำลังศึกษาเทคนิคดาบของเขาในพื้นที่ฝึกของเขาเอง กวัดแกว่งดาบเงาเลือดเขายืนอยู่บนดินแดนอันกว้างใหญ่และปลดปล่อยดาบของเขาทำงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่นักรบยอดฝีมือของหลอดภาคส่วนจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากด้านข้าง พยายามจะฆ่าเขาอย่างบ้าคลั่งท่อของดูชแมน หม่น ฝันร้าย ภาพลวงตา ฝังศพ เกลียด จุดจบของโลก ใบมีดกระพริบ ทะลุอวกาศ นักรบหลอดภาคส่วนจำนวนมากถูกสังหารและการสังหารหมู่ยังคงดำเนินต่อไป นี้ไม่ถูกต้อง รู้สึกไม่ถูกต้อง หลัวเฟิงโบกมือและคำราม หยุด ขุนนางเซกเตอร์จำนวนนับไม่ถ้วนที่วิ่งไปหยุดทั้งหมด นี่เป็นการจำลองในจักรวาลเสมือนจริง เขาเดินไปหาหลอดแห่งเซกเตอร์ที่ถูกระงับและขมวดคิ้วในขณะที่เขาไตร่ตรอง เมื่อก่อนฉันต่อสู้กับผู้ไม่ตายทั้งสิบสองคน ฉันมักจะรู้สึกว่างานใบมีดของฉันยังขาดอยู่ และยังไม่ถึงขีดจำกัดความเข้าใจทางกฎหมายในปัจจุบันของฉันด้วย ด้วยความคิดเขาได้กวัดแกว่งเกราะของสัตว์เดรัจฉาน รูปแบบแรกของอาวุธ อสูรเทพลงมา หลัวเฟิงปลดปล่อยมันและสะเก็ดโลหะ เก้าเก้าเก้า ชิ้นก็พุ่งออกจากโล่ทันทีเชื่อมต่อกับกฎจำลองจักรวาลเสมือนจริง ด้ายสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนผสานเข้าด้วยกัน ก่อตัวเป็นภาพเทพอสูรขนาดใหญ่แรงกดดันได้ท่วมท้นพื้นที่ นี่เป็นเทคนิคที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง หลัวเฟิงมองไปที่การฉายภาพบีสก็อตอันทรงพลัง แม้ว่าจะเป็นเพียงรูปแบบแรก ด้วยเกล็ดโลหะเพียง เก้าเก้าเก้า ชิ้นที่สร้างเทคนิคนี้มันสมบูรณ์แบบและการฉายภาพเทพสัตว์เดรัจฉานก็มีแรงกดดันในตัวเอง ความสมบูรณ์แบบ เมื่อฉันใช้ใบมีดของฉันมันจะหลอมรวมกับการฉายภาพบีสก็อตอย่างเป็นธรรมชาติแต่ก็ไม่มีแรงกดดันใดๆเลย หลัวเฟิงส่ายหัว บางทีเมื่อเทียบกับครูของฉันฮูยานโบเทคนิคที่ฉันสร้างขึ้นนั้นทรงพลังมาก อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับไซลูโอดูโอสิ่งเหล่านี้ยังดิบเกินไปฉันจะปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างไร หลังเฟิงยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆภายใต้การจ้องมองของขุนนางเซกเตอร์นับไม่ถ้วน เขามองขึ้นไปที่การฉายภาพเทพอสูรที่ลอยอยู่ การฝ่าฟันอุปสรรค ฉันต้องทำอย่างไร สัตว์เดรัจฉานของเขาสีทองของฉันเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิด พึ่งได้เพียงกรงเล็บฉีกท้องฟ้าอันหยาบกร้านนั้นเท่านั้นหรือ ไม่มีเทคนิคใดที่เหมือนกับอาวุธเทพอสูรของไซลูโอดูโอหรือไม่ หลัวเฟิงจ้องไปที่การฉายภาพบนท้องฟ้า พยายามรู้สึกอย่างทั่วถึงแต่ดูเหมือนว่าหมอกจะบดบังทัศนวิสัยของเขาอยู่เสมอ เวลาผ่านไป เขาไตร่ตรองอย่างหนักเกี่ยวกับวิธีการปรับแต่งเทคนิคของเขาและเทคนิคการต่อสู้ของสัตว์ร้าย อันที่จริงเทคนิคของสัตว์อสูรเขาทองนั้นเชื่อมโยงกับเทคนิคดาบของเขา พวกเขาทั้งหมดถือเป็นเทคนิคการต่อสู้ระยะประชิด ตัวหนึ่งอาศัยร่างของสัตว์ร้ายนั้นเอง และอีกตัวหนึ่งอยู่บนใบมีดและดาบนั้นถือเป็นส่วนเสริมของร่างกาย โดยธรรมชาติแล้วทั้งสองเชื่อมโยงกัน อย่างไรก็ตามทุกอย่างต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเขาเอง ในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเขาก้าวหน้าไปบ้างกับงานใบมีดของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อการต่อสู้เกิดขึ้นจริงเขามักจะรู้สึกว่างานดาบของเขายังไม่สมบูรณ์แบบเพียงพอ มันไม่สามารถที่จะปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดขององค์การปรากฏตัวของเทพสัตว์เดรัจฉาน ทันทีที่มันสมบูรณ์แบบ แรงกดของใบมีดของฉันจะเกินอาวุธของบีสก็อตเพราะฉันกำลังสร้างสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง สำหรับอาวุธของบีสก็อตจะพอดีกับไซลูโอดูโอเท่านั้น หลัวเฟิงได้ไปล่าสัตว์เป็นครั้งคราวในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลานั้นเขายังคงใช้เวลาศึกษาเส้นทางเทพอสูรและงานดาบควบคู่ไปกับเทคนิคการต่อสู้ ตอนนี้หลัวเฟิงจมอยู่ในสถานะนี้ เวลาผ่านไปสิบสองวันในชั่วพริบตา ดังก้อง เรือพีระมิดสูงหกร้อยเมตร ทะยานผ่านท้องฟ้าและบินภายในเรือลำนั้น สตาร์กินเซกเตอร์ สตาร์กินเซกเตอร์ลอร์ด กะ ดับเบิลยู อมตะเฟ้นยาซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้โลหะผสมกำลังลุกไหม้ด้วยความโกรธ ข้างๆเขามีค้อนรูปหลายเหลี่ยมเห็นได้ชัดว่าเขาใช้อาวุธประเภทเดียวกับหลงซัวที่ร่วงหล่น เขาไม่ได้ขยับเลย ตำแหน่งของไอเทมไม่ขยับเลย เขาพูดอย่างเคร่งขรึม เขารู้เกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของหลงซัวกับฉันหรือไม่ เขากลัวการแก้แค้นของฉันหรือเปล่า ดังนั้นเขาจึงโยนมันไปที่นั่นเมื่อเขาพบไอเทม หากหลัวเฟิงต้องการหนีอย่างแท้จริงภายในเกาะหมอกอันกว้างใหญ่ ฟินอยาจะเริ่มค้นหาเขาได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหลัวเฟิงเพียงแค่ย้ายไปยังทวีปหลักยานจีฟินอยาก็จะไม่มีทางตามมาหาเขาเลย ไม่เขาต้องอยู่ที่นั่นเขาต้องอยู่ ฟินอยากังวลและวิตกกังวลอยู่ภายใน เขาต้องการฆ่ามนุษย์ที่น่ารังเกียจคนนั้นและล้างแค้นให้พี่ชายของเขาจริงๆเขากลัวว่ามนุษย์จะโยนสิ่งของที่นั่นและจากไป โอกาสแก้แค้นก็จะน้อยมาก ระยะทางหดตัวลง เขาต้องอยู่ที่นั่น ฟินอยาจ้องมองไปข้างหน้าแม้จะจำลองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็มองเห็นแต่หมอกที่อยู่ห่างไกล หลัวเฟิงเราพบเป้าหมายที่อันตรายแล้ว เขากำลังบินคนเดียวในยานอัตโนมัติและกำลังมุ่งหน้ามาหาเรา หลังจากสแกนรูปลักษณ์ของเขาแล้ว ดูเหมือนว่าเขามาจากเผ่าพันธุ์กะ ดับเบิลยู อันดี้อิงส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวไปด้วยกันบนเกาะฟอกแต่สำหรับเขาที่จะไปคนเดียวบวกกับความจริงที่ว่าคุณสังหารผู้อมตะกะ ดับเบิลยู มาก่อน มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายนี้คือโบลเดอร์จากเจ้าหน้าที่ทั้ง สิบสอง คน บาบาต้ารายงานกับหลัวเฟิง หลัวเฟิงผู้นั่งไขว่ห้างท่ามกลางหมอกได้ลืมตาขึ้น ในที่สุดเขาก็มา อีกชั่วโมงกว่าเขาจะมาถึง บาบาตากล่าว ฉันรอมานานจนในที่สุดเขาก็มานับตั้งแต่ฉันมาถึงเกาะหมอกเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วฉันยังไม่ได้ต่อสู้กับระดับที่ไม่มีวันตาย หลัวเฟิงพยักหน้า ฉันมีคำถามบางอย่างที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับงานใบมีดและเทคนิคการต่อสู้ของสัตว์อสูรเขาทอง บางทีนี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะชี้แจงทุกอย่าง เขาบินออกจากถ้ำทันทีและบินไปตามกำแพงของภูเขา ไปถึงจุดที่เงียบสงบในทิวเขาอย่างรวดเร็ว มีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่ที่นี่ทะเลสาบบนยอดเขาแห่งนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายหมื่นกิโลเมตร มันเป็นไปไม่ได้เลยบนโลกแต่เป็นเรื่องปกติที่เกาะหมอก น้ำ หลัวเฟิงนั่งริมทะเลสาบสัมผัสอากาศเย็นรอบตัวเขาเขาเอื้อมมือไปหยิบดอกไม้น้ำ ความหนาวเหน็บของกระดูกไปถึงร่างกายของเขาในทันที และเขารู้สึกได้ถึงความเย็นแต่แน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่เขาสามารถต้านทานได้อย่างง่ายดาย หนาวมาก แต่ก็รู้สึกดี เขานั่งอยู่ที่นั่นและยิ้มเล่นน้ำ หลังจากนั้นสักครู่ พีระมิดฉีกอย่างรวดเร็วผ่านท้องฟ้าและหยุดอย่างรวดเร็วในอากาศเหนือทะเลสาบ ความเร็วสูงของมันทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่พัดทรายและเศษหินไปรอบๆ แต่ทะเลสาบที่หนักและเย็นเป็นน้ำแข็งอย่างไม่น่าเชื่อก็ทำให้เกิดคลื่น ฮั่วชุดเกราะสีแดงเพลิงสูง สิบสอง เมตรกับ ดับเบิลยู อันดี้อิงก้าวออกจากประตูและปีระมิดก็หายวับไปข้างๆเขาเขายืนอยู่ในอากาศเหนือทะเลสาบ ความกดดันที่ไร้รูปแบบแผ่ขยายไปทั่วขณะที่อากาศรอบๆตัวของเขาเผาไหม้ด้วยเปลวเพลิงที่แผ่ขยายออกไปและครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร วิงอ หลัวเฟิงนั่งเล่นอยู่กับน้ำขยายการฉายภาพโลกของเขาด้วย มันปะทะกันอย่างหนักกับอาณาเขตกฎอัคคีภัย เนื่องจากร่างกายของเขาไม่ได้รับผลกระทบ ทึก น้ำเย็นจัดกลายเป็นฟองทันทีทะเลสาบแห่งนี้ซึ่งใหญ่กว่าท้องทะเลทั้งหมดรวมกันร้อยเท่าก็เริ่มเดือด น่าเบื่อมาก หลัวเฟิงยืนขึ้นดังก้อง เขาขยายการฉายภาพโลกของเขาและผลักดันขอบเขตกฎหมายอัคคีภัย การฉายภาพอันทรงพลังได้ระงับอาณาเขตแห่งไฟอย่างสมบูรณ์ และเห็นได้ชัดว่าขอบเขตของกฎหมายกำลังจะพังทลาย ฮึม ฟีนอหยาผู้ตายอย่างเป็นทางการซึ่งยืนอยู่เหนือทะเลสาบส่งเสียงกรรโชกด้วยความโกรธ ขอบเขตการยิงที่ดูเหมือนปกติเริ่มเปลี่ยนจากภายในทันที เกือบจะเหมือนกับกลุ่มทหารที่พลัดหลงได้รับคำสั่งและวินัยในทันใด ทำให้ทั้งอาณาเขตมีเสถียรภาพมากขึ้น ดังก้อง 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 การฉายภาพโลกปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่ากับโดเมนกฎหมายอัคคีภัย แม้ว่าหลัวเฟิงจะยังแข็งแกร่งกว่า แต่ก็ไม่สามารถปราบปรามศัตรูได้อย่างสมบูรณ์ หืม หลัวเฟิงดูตกใจที่ไฟนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนสามารถทนต่อการฉายภาพโลกของเขาเพียงลำพัง ตามที่อาจารย์พูดเราสามารถใส่ทั้งกฎอวกาศและเวลาในขอบเขตกฎหมายของพวกเขา อย่างไรก็ตามพวกอมตะเหล่านั้นอย่างน้อยต้องมีความเข้าใจในภาพที่สี่ของแผ่นศิลาเก้าจักรวาล หลัวเฟิงขมวดคิ้ว อาณาเขตของกฎหมายมันคือของขวัญแห่งกฎจักรวาลเอง พลังงานกฎธรรมชาติเมื่อถูกกดดันพวกมันก็เหมือนทหารที่พลัดหลงอย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่กฎอวกาศถูกแทรกเข้าไปข้างใน พวกมันก็แข็งแกร่งขึ้นมากอมตะระดับทางการ พวกเขาแข็งแกร่งกว่ามากจริงๆนายพลทั่วไป คุณคือหลอดภาคกินดาว เสียงที่ดังก้องกังวานพูดด้วยภาษามนุษย์ หลัวเฟิงเงยหน้าขึ้นมองเขา คุณคือโบลเดอร์ ฮ่าฮ่า คือคุณจริงๆ เสียงของฟินอยาดังขึ้น ฉันเดาถูกแล้วคุณรู้นานแล้วว่าฉันจะมา ถูกต้อง หลัวเฟิงพยักหน้า คุณมีความกล้า ฟินอยาพูดอย่างจริงจัง คุณฆ่าพี่น้องในเผ่าของฉันและคิดว่าฉันจะมา แต่คุณก็ยังกล้าที่จะอยู่กับสิ่งที่ฉันให้เขา ฉันควรจะขอบคุณหรือหัวเราะเยาะความโง่ของคุณ ฮึม คุณทำให้ฉันใช้ความพยายามเพื่อค้นหา คุณฉันจะทำให้ความตายของคุณน่าตื่นเต้น อา หลัวเฟิงพลิกมือและกวัดแกว่งดาบเงาเลือดของเขาพร้อมกับโล่หกคม โล่และใบมีด ดังก้อง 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 โลกทั้งใบและโดเมนของกฎหมายได้ปะทะกันอีกครั้ง แม้ว่าการคาดการณ์ของลูโอเฟงจะมีข้อได้เปรียบแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการต่อสู้มากนัก ฉันรอคุณอยู่ที่นี่มาสิบสองวันแล้ว คุณช้าไปแน่นอนฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง เกราะสีดำปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของหลัวเฟิง การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาต้องต่อสู้กับผู้ตายในระดับทางการอย่างแท้จริง เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกคันในความคาดหมาย ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ฟินอยาจ้องมองไปที่จุดเล็กๆ มือทั้งสองถือค้อนสีเขียวพื้นที่โดยรอบกำลังลุกเป็นไฟลุกโชน ทรราชทั้งสิบสามแห่งเกาะหมอก หลอดแห่งวงการกินดารากับโบลเดอร์ ทั้งสองคนทะเลาะกัน เดินทางจู่โจม ดวงตาของหลัวเฟิงก็เป็นประกายในขณะที่เขาฉายแสง ออกจากวงโคจรที่คดเคี้ยวสามวงในทันทีมันเกือบจะเหมือนสายฟ้าแลบเมื่อความเร็วของเขาถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว แสงที่เจิดจ้าส่องประกายด้วยดาบของเขาพร้อมๆกัน ไปตายซะ ฟินอยาก็คำรามเช่นกัน การต่อสู้เริ่มขึ้นทันที